เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับผมณัฐชาบุญไชยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนครับวันนี้ขอปรึกษาหารือท่านประธานผ่านไปยังฝ่ายรัฐบาลนะครับ3หัวเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกครับส่งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผ่านไปยังกรุงเทพมหานครเรื่องถนนที่ยกเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วยกให้กรุงเทพมหานครแล้วให้ช่วยเข้าไปปรับปรุงดูแลนะครับและก็ซ่อมแซมให้สามารถ ให้พี่น้องประชาชนสามารถใช้สอยได้อย่างสะดวกนะครับยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ถนนริมคลองสากรคลอง1คลอง2คลอง3นะครับผมลงพื้นที่ไปตอนนี้พี่น้องประชาชนลำบากเป็นอย่างมากนะครับและก็เรื่องที่2นะครับสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อป้องกันโรคระบาดโควิดเนื่องจากศูนย์บริการ42ในสังกัดอนามัยกรุงเทพมหานครเนี่ยลงพื้นที่เชิงลึกเชิงรุกและก็ยังขาดอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือจำนวนมากนะครับ ในหัวเรื่องที่2นะครับปรึกษาหารือไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับทำความเข้าใจกับพื้นที่ข้างเคียงเนื่องจากว่าเขตบางขุนเทียนตอนนี้ติดกับพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครและเป็นพื้นที่ที่มีพี่น้องแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานอาศัยอยู่จำนวนมากนะครับและวันนี้เองผมก็ได้ร่วมกับภาคเอกชนนะครับจัดการประชุมในชุมชนวงแหวนชัชวาลซึ่งมีพื้นที่ การทำงานของพี่น้องแรงงานต่างชาติจำนวนมากเพื่อหาข้อสรุปและก็นำเรื่องทั้งหมดส่งผ่านทางท่านประธานนะครับไปยังรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับหัวเรื่องที่3นะครับผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการศึกษานะครับให้ช่วยเหลือในด้านของปัจจุบันมีปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาโรคระบาดทำให้ผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยส่งผลกระทบจำนวนมากในการจับจ่ายใช้สอยอุปกรณ์ต่างๆปัจจุบันโรงเรียนมีมาตรการป้องกันไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์หรือการ หยุดเรียนเพิ่มเติม ต้นทุนของโรงเรียนลดลงครับแต่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองยังจ่ายค่าเทอมค่าใช้จ่ายจำนวนเท่าเดิมหรือมากขึ้นในการซื้ออุปกรณ์ป้องกันต่างๆเพราะฉะนั้นอยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาตรวจสอบไปยังโรงเรียนต่างๆโดยเฉพาะโรงเรียนเอกชนทุกระดับชั้นทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ